กัดแล้วเพื่อนๆกัดแรงด้วย วิ่งไปแล้วกลืน กลืนเพื่อนๆกลืน ลึกซะด้วยเพื่อนๆส่งนานไปหน่อย ปลามันดุนะเพื่อนๆอยู่ที่เนี่ย งัดกระเด้งกระเด้งนะเพื่อนๆนะ นี่เลยเพื่อนๆ งัดกระเด้งกระเด้ง สำหรับคันสไลด์ชุดนี้นะเพื่อนๆนะ เป็นคันเบ็ดสไลด์เพื่อนๆ อันนี้เราเอานะเพื่อนๆนะเราจะกลับไปกินนะ ถ้าไม่กินมันก็ตายเปล่าเพื่อนๆ ไปแล้วเพื่อน อมไปแล้ว เงียบหายไปแล้ว วัดเลย วัดเลย อยู่เพื่อน อยู่นะ อืมไซส์สวย อยู่นะเพื่อน ใช้ได้นะ ไซส์สวยอยู่เพื่อนๆนะ ไม่อยากจะส่งนานเพื่อนๆ เดี๋ยวมันเอาออกยาก โอเคเพื่อนๆ ไปแล้วเพื่อนๆกัดโดนเปล่าไม่รู้ นิ่งเลย เหมือนกัดไม่โดนนะเพื่อนๆรอสายวิ่งก่อน เงียบเลยเพื่อนๆสายไม่วิ่งเลย เอา อยู่ อยู่ไหมไม่อยู่เพื่อนหลุด อืม มันอมไปเฉยๆเพื่อนๆ อืมไม่เป็นไรเพื่อนๆ เอาใหม่เอาใหม่ อยู่เพื่อนอันเนี้ย ตึงมือไปเลยเพื่อนเดี๋ยวรอสายวิ่งเนาะ ใหญ่อยู่นะตรงเนี้ย เงียบไปเลย เงียบนานเกินไปแล้ว ตรงนี้จะมี หญ้ารกเยอะนะเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันกัดแล้ว เราจะได้ตัวไหมนะเพื่อนๆนะ นิ่งนิ่งไปเลย เอาวัดเลยนะเพื่อนๆลองดูนะ เพื่อน ติดติดเพื่อนติด ติดเพื่อนๆนะ ติด ไม่รู้ปลาอยู่เปล่าไม่รู้เพื่อน ไม่อยู่แล้วเพื่อนติดไม้แล้วเพื่อน ไม่อยู่อยู่ปลาอยู่ปลาอยู่ ไปเกี่ยวไม้พอดีเพื่อน เกี่ยวไม้พอดีหลุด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 ไม่หลุดเพื่อนๆโอ้โหทุลักทุเลมาก ตัวใหญ่เพื่อนๆโอ้ย เฮ้ยเพื่อน ถือว่าคุ้มค่านะเพื่อนๆนะ ดูเพื่อนๆโอ้ย ปลามันอดอาหารหรือเปล่าเนี่ยหัวโตจัง โอเคเพื่อนๆ เล่นเอาเหนื่อยเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆนะใครถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆนะ เออสำหรับผลงานวันนี้นะเพื่อนๆนะ อ่าเป็นคันเบ็ดสไลด์นะเพื่อนๆเวทสิบยี่สิบนะเพื่อนๆนะ งานปลาช่อนงานพกพานะออกต่างจังหวัดเพื่อนๆนี่เลยเพื่อนๆต้องจัดคันชุดนี้ไปเลยนะเพื่อนๆนะเป็นคันเบ็ดสไลด์นะเวทสิบยี่สิบเพื่อนๆ เหมาะมากเลยผมก็อยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อนๆนะนี่ก็ดูผลงานวันนี้ ใช้ได้นะอันนี้ก็เป็นกบยางสอนพิษนะเพื่อนๆใช้ลอกตัวนี้เพื่อนๆนะเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะจิ้มทีละก้าได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะเพื่อนๆนะ